เครือข่ายองค์กรงดเหล้าเรียกร้องให้สถานศึกษาทั่วประเทศนะคะสนับสนุนแนวทางโรงเรียนสีขาวปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะพร้อมกับเรียกร้องให้สถานศึกษาจัดสิ่งแวดล้อมเพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้พร้อมกับให้ข้อมูลถึงโทษของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ เภสัชกรสงกรานต์ภาคโชคดีผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า ระบุข้อมูลของศูนย์วิจัยปัญหาสุราพบว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นปัจจัยเสี่ยงที่นำไปสู่การเกิดโรคกว่า 200 โรคนะคะทั้งนี้ก็พบว่าเยาวชนที่เคยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นอกสถานศึกษาถึงร้อยละ 69.5 มีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะใช้ยาเสพติดถึง 2.8 เท่าค่ะ ดังนั้นแนวทางการสร้างภูมิคุ้มกันตั้งแต่ระดับสถานศึกษาและครอบครัวจึงมีความสำคัญในการลดปัจจัยเสี่ยงผลกระทบต่อสุขภาพและมีความจำเป็นที่สถานศึกษาห้องเรียนครูต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมให้เกิดการเรียนรู้พร้อมทั้งให้ข้อมูลถึงการที่ได้รับอันตรายจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ นางรัตนาศรีเหรันผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าเนื่องในปีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ 70 ปีจึงเตรียมขยายผลเครือข่ายและคู่มือโรงเรียนปลอดเหล้าปลอดบุหรี่ด้วยคำสอนพ่อไปยังโรงเรียนต่างๆทั่วประเทศนะคะซึ่งโครงการนี้กระทรวงศึกษาธิการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 แล้ว ในปีการศึกษาที่ผ่านมามีโรงเรียนเข้าร่วมกว่า 300 แห่งทั่วประเทศค่ะเพื่อให้เกิดค่านิยมลดละเลิกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในบุคลากรทางการศึกษาซึ่งเป็นบทบาทของผู้บริหารสถานศึกษาครูที่ต้องเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนให้กับนักเรียนเป็นพื้นที่สีขาวเพื่อไม่ให้เป็นแบบอย่างให้เยาวชนถูกมอมเมาจากอบายมุขค่ะ